เจอแล้ว ทำไมไม่มีอะไรเลย บางทีมันอาจจะหนีไปแล้ว หมอกเริ่มจางแล้ว จบแล้ว เราเอาชนะตัวสร้างหมอกได้แล้ว หลินกู่จิ้ง หมอกจางลงแล้ว รีบกลับมาเร็วเข้า ไป เป็นยังไงบ้าง จินวู่ไม่พบกลิ่นของเสี่ยวเซ่อหรือหลินกู่จิ้งในรัศมีสิบไมล์ ในช่วงเวลาอันสั้นเช่นนี้ พวกเขาไม่สามารถไปไกลได้มากนัก หลินกู่จิ้งและเสี่ยวเซินหายไปเหรอ ในเวลาเดียวกัน นี่คือ เสี่ยวเซิน กู่จิ้ง ระวังข้างหลัง น้ำแข็งทมิฬ เสี่ยวเซิน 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 ตื่นสิ กลัวว่าจะหาข้าไม่เจอเหรอ เจ้าโอเคไหม ข้าเต็มใจที่จะโดนหลอกด้วยกลอุบายเล็กๆน้อยๆนี่ เพื่อที่จะดักจับหมาป่า ถ้าข้าไม่ถูกจับได้ว่าแกล้งทำ ข้าก็จะหาตัวการของผู้สร้างหมอกตัวจริงได้ ปีศาจหมอก เฮ้ ไม่เจอกันนานเลยนะ เจ้าหญิงจิ้งจอกเก้าหาง ซิงซิ่วอาเฉิน ซิงซิ่วอาเฉิน นี่คือชื่อจริงของเสี่ยวเซินเหรอ สามพันปีผ่านไป ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เปลี่ยนไป และทะเลก็เปลี่ยนไป ข้าไม่คาดหวังว่ากลุ่มปีศาจหมอกจะยังคงอยู่ ข้าไม่ได้คาดหวังสิ่งนั้นเช่นกัน ซิงซิ่วอาเฉิน ผู้ภูมิใจและหยิ่งผยองมาตลอด เต็มใจที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงให้กับมนุษย์ โดยมีหางอยู่หว่างขา ช่างเป็นโลกที่เสื่อมโทรมจริงๆ รนหาที่ตาย <laughs> ไม่แปลกใจเลย ที่เจ้ายอมเป็นสัตว์เลี้ยงของใครสักคน ปรากฏว่าพลังวิญญาณของเจ้า ลดลงระดับเหมือนแมวเก้าหาง ข้าไม่เข้าใจว่าอาลั่วจะหายไปในมือของพวกเจ้าได้ยังไง อาลั่วที่เจ้ากำลังพูดถึง หมายถึงปีศาจหมอกที่เราเอาชนะที่วิทยาลัยเฝิงเทียนเมื่อไม่กี่วันก่อนเหรอ พ่ายแพ้เหรอ อาลั่วไม่ต้องการทำร้ายเจ้านายของเขา ดังนั้นเขาจึงพลาดเหยื่อไป ข้าจะฉีกพวกแกเป็นชิ้นๆ และเคี้ยวเจ้าดิบๆ แล้วนำเอาหัวใจกลับไปให้เจ้านาย อะ การใช้เสน่ห์เรียกทุกคนก่อนหน้านี้ ใช้พลังงานมากเกินไป และข้าไม่มีเวลาฟื้นฟูพลังวิญญาณของข้า กู่จิ้ง ข้ากำลังมา พายุเฮอริเคนน้ำแข็งทมิฬฟาดฟัน เจ้าไม่เป็นอะไร หือ กูจิ้ง พลังวิญญาณของข้ายังไม่เพียงพอ ช่วยข้าด้วย แค่นี้แหละ กูจิ้ง ปรับลมหายใจให้ประสานกับข้า กระตุ้นเส้นอารมณ์ปราณของหัวใจ เฮ้ย พวกแกทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติข้าเลยเหรอ ข้าจะฉีกพวกแกเป็นชิ้นๆด้วยมือของข้า นี่คือหัวใจที่เสี่ยวเซินให้ข้าเหรอ หัวใจอันบริสุทธิ์และงดงามของเสี่ยวเซินที่มีช่องเปิดทั้งเจ็ดสามารถทะลุทะลวงผ่านทุกสิ่งได้ และได้รับการขัดเกลาและบริสุทธิ์อย่างยิ่ง เดิมทีมันเป็นร่างกายสำหรับการฝึกฝนอมตะ แต่การขาดเจ็ดช่องหมายถึงการขาดเจ็ดอารมณ์ ถ้าเสี่ยวเซินไม่สามารถตระหนักถึงอารมณ์ทั้งเจ็ดได้ เธอก็จะไม่สามารถฟื้นฟูพลังของเก้าหางได้ ข้าไม่เข้าใจว่าท่านกำลังพูดถึงอะไร ข้าจะช่วยเสี่ยวเซินได้ยังไง เสี่ยวเซินไม่สามารถเข้าใจอารมณ์ทั้งเจ็ดได้ด้วยตนเอง เจ้าต้องช่วยให้เธอรู้สึก เวลาในฉากของเจ้าเร็วกว่าเวลาข้างนอกถึงสิบเท่า ก่อนที่หมอปีศาจจะโจมตีเสี่ยวเซิน เจ้าต้องช่วยให้เสี่ยวเซินเรียนรู้บทเรียนก่อน แล้วข้า เฮ้ย อย่าทำตัวลึกลับสิ บอกข้าหน่อยว่าต้องทำยังไง หัวใจเจ็ดห้องอะไร ข้าอยากจะตื่นเดี๋ยวนี้ ข้าอยากจะปกป้องเสี่ยวเซินหลินกู่จิ้ง ตื่นเร็วเข้า หยุด เอามือสกปรกของแกออกไป ไปให้พ้น ความสนุกเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าอะไรเยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ